สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผม ครับวันนี้มาทำรีวิวเสียง Distortion สาม นะครับผม ของ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ นะครับผม Distortion ของ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยย่านเสียงแตกเนี่ยของ ค่ายเนี่ยทำออกมาค่อนข้างจะ หลายเสียงอยู่นะครับผมก็คือเรียกว่าครบย่านนะครับ High Gain Overdrive Overdrive แบบ tube มีมีหลายมีหลายเสียงนะครับที่ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ทำออกมานะครับนี่ก็ เป็นหนึ่งในซีรีส์ Distortion นะครับเขาจะมี Dis พัด Dis สามก้อนนี้นะครับผมแล้วก็มี Badass โอ้มีหลายมีหลายรุ่นนะครับสำหรับ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เสียงแตกนะครับผม ครับก่อนที่จะเราจะมาดู Housing เนี่ยเราไปดูราคามือหนึ่งที่ตัวแทนจำหน่ายบ้านเราก่อนนะครับผมที่ ซี ที Music Shop นะครับผมก็ เปิดตัวอยู่ สี่พันห้าสิบ บาทนะครับผม ก็เป็น Distortion ที่มีราคาก้อนหนึ่งนะครับผมก็เหมือนเดิมเขาใช้รหัสว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งห้า Distortion สาม นะครับผม ครับตามที่เขาเขียนไว้เนี่ยเขาบอกว่า Distortion สาม เนี่ย ให้ย่านเสียงได้ตั้งแต่ overdrive ที่หวานๆนะครับผมจนถึง Distortion ที่เป็น crunch นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันให้เราปรับ Distortion ลงมาเนี่ยมันจะเป็นย่าน overdrive ได้ไหมนะครับผมโอเคครับเรากลับมาดูที่ตัว Housing นะครับผมครับงาน Housing ของ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับผมก็คือเป็นงานกล่องอลูมิเนียมนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกของ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยจะค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันหนักอะไรแต่ว่ามันมันมีน้ำหนักกว่าเอฟเฟกทั่วๆไปที่ ใส่กล่องลักษณะกล่องอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับผมแต่ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยค่อนข้างหนักครับผม ครับคอรัสนี่ก็หนักครับผม ถ้าเป็นงาน handmade บ้านเราหรือว่างานจากทางฝั่งจีนที่เป็น ใส่กล่องอลูมิเนียมลักษณะเนี่ยเป็น housing แบบนี้ก็จะไม่หนักเท่านี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยทำทำเอฟเฟกออกมาค่อนข้างจะมีน้ำหนัก งานสีของ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ผมพูดในหลายคลิปแล้วว่าค่อนข้างหายห่วงงานสกรีนดีครับผมตอนนี้เข้าหนึ่งออกหนึ่งครับผมไฟเข้าเก้าโวลต์ครับมีสาม control นะครับมีโทนมี distortion แล้วก็มี output อ่า footswitch ผมก็น่าจะเป็นเป็น buffer นะครับไม่น่าไม่น่าเป็น two bypass นะครับผม ครับโอเคครับเรามาลองต่อฟังเสียงกันเลยครับผม ครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ setup มาเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ภาค output เนี่ยผมจะไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับก็คือมันเป็น volume นะครับผม ก็ ก็จะเปิดดังไว้ประมาณนี้นะครับผม เราจะดูที่ distortion ก่อนนะครับผมโทนผมจะไว้ตรงเที่ยงแล้วกัน อ่ะมันเล่นเป็นเป็นเป็น distortion ได้จริงๆไอเป็น overdrive ได้จริงๆนะครับผมผมจะลองเร่งโทนมา อืมครับผมผมจะเร่งลองเล่นเกเร่ง gain มันขึ้นมานะครับผมเมื่อกี้เราปรับที่ปิดหมดนะครับตอนนี้ที่เก้าโมงแล้ว อืมได้อยู่ครับผมสำหรับ overdrive เที่ยงนะครับผม บ่ายสามนะครับผม อัดสุดนะครับผม ครับก็เป็น distortion ที่ gain ไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับ distortion สามนะครับผม แต่ว่าเสียงเป็นคันแบบที่เขาบอกมาจริงๆครับผมถ้าเทียบกับ ตัวดิสพัทนะครับผมดิสพัทเนี่ย gain จะน้อยกว่าก็ จะออกเนื้อกีตาร์เยอะกว่านะครับผมสำหรับก้อนนี้ก็ sound นี้ก็จะฟูๆหน่อยแบบคันบอก ครับคราวนี้เราลองปรับโทนดูนะครับผมผมจะเปิดไว้ที่บ่ายสามนะครับผมสำหรับ gain อาจจะลองเล่นเป็น overdrive อีกทีนะครับผม โดยใช้ single coil นะครับผม อืมมันเล่นเป็น overdrive ได้จริงๆนะครับสำหรับอ่า Distortion สามเนี่ยนะครับผมเราจากไร้คันก็ได้ ครับก็ส่วนตัวเนี่ยผมเล่นเสียงแตกจากค่าย เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยยอมรับเลยครับว่าเล่นไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่า gain มัน gain มันมันไม่ match กับตัวผมเองนะครับผมผมชอบ gain เยอะนิดนึงนะครับสำหรับอ่าดิส เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยดิสพักดิสพัทแล้วก็ตัว Distortion สามเนี่ย gain มันจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ต้องใช้พลังนิ้วหน่อยนะครับผมในการจะเล่นมันนะครับผมแต่ว่าแลกมาก็คือได้ sound ชัดนะครับผม โน้ตที่ชัดเจน ครับสาวก็ประมาณนี้นะครับผมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมก็คือทำ เสียงแตกที่ gain ถ้าในย่าน dist ของเขานะครับผมก็ gain จะไม่ค่อยได้ไม่เยอะมากนะครับผมครับก็มันจะแลกมาอย่างในคลิปที่ผมบอกเลยก็คือจะได้โน้ตที่ชัดนะครับผมเวลาเล่นเนี่ย สาวมันจะเคลียร์นะครับผมก็ เป็นเอฟเฟกที่หลายๆคนชอบนะครับผม ครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยออกนะครับผมยอมรับเลยว่า gain มัน ใช้พลังนิดนึงนะครับผมก็ครับก็เสียงแตกลักษณะนี้เนี่ยถ้าคนชอบก็ชอบเลยเพราะว่า ก็บอกว่าเล่นแล้วมันเคลียร์ครับผมคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยครับผมแต่ว่า เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยก็รักษาฐานลูกค้าได้นะครับผมสำหรับ distortion ของเขานะครับผมสังเกตจาก multi หลายๆรุ่นนะครับก็มีให้เลือกใช้ใน multi นะครับผมก็อย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปเลยครับว่าเอฟเฟกก้อนไหนเนี่ยถ้ามันมีให้เลือกใช้ใน multi นะครับผมก็คือมันค่อนข้างจะเป็น legendary ละก็คือค่อนข้างจะเป็นตำนานละอย่างตระกูลเนี่ย Dist Plus เนี่ยก็มีให้เลือกใช้นะครับผมสำหรับ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมีให้เลือกใช้อยู่ครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ